มาเที่ยวแคนาดาต้องอึดขนาดไหน ก็คือต้องอึดและก็ทำใจนะคะ เพราะว่าการเดินทางแอดเดินทางมาเนี่ยก็ใช้เวลา จากบ้านมาถึงเนี่ยก็ 38 ชั่วโมง เปลี่ยนเครื่อง 3 เครื่องนะ 3 สายการบิน 4 สนามบินนะคะ แล้วก็ปัญหาก็คือตอนนี้นะคะยังเป็นชุดเดิมอยู่ถึงจะ 2 วัน เพราะว่า กระเป๋าหายค่ะ กระเป๋าหายเนาะก็รออีกวันครึ่งนะคะ ก็ดีนะคะไม่มี plan ที่จะไปที่อื่นก็เลยสามารถที่จะรอกระเป๋าได้ และอันที่ 2 ที่สำคัญคือคุณต้องพูดภาษาอังกฤษ อ่านออกเขียนได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับที่ดีทีเดียว เพราะว่าทุกอย่างเขาจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษหมด ก็บางทีไปซื้อสั่งอาหารเนี่ยส่วนมากที่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนแคนาดานะคะ เป็นพนักงานบริการแล้วเขาจะพูดสำเนียงที่มันไม่ใช่ แคนาดาแท้เนาะเราก็ฟังไม่ออกนะคะเราก็จะแบบเออ อันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เนาะแล้วทุกอย่างอ่ะจะต้อง สังเกตนะคะก็คือการไปกินข้าวเช้าเนี่ยอย่างโรงอาหารนี่ทุกอย่างจะต้องเป็นการช่วยเหลือตัวเองหมดนะคะก็จะเป็น เครื่อง automatic หมดเนาะเราก็ต้องแบบว่า ถ้าเป็นเราบ้านนอกเนี่ยแอดเป็นคนบ้านนอกเนาะก็จะเงอะๆงะๆเลยนะก็คือแบบว่าเออเข้าใจคนอยู่เมืองนอกจริงๆนะคะและที่สำคัญนะคะแคนาดาเนี่ยคุณอย่าเชื่อใจอากาศนะคะก็คือหนาวค่ะอันนี้ก็คืออากาศร้อนนะคะ <laughs> ตอนนี้ยืนอยู่เนี่ย11 องศาคือต้องเอาเสื้อกันหนาวมาเลยนะคะอย่าเชื่อใจแคนาดานะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะ